การเขียนคอนเทนต์อ่านไม่ว่าจะสั้นหรือยาวจริงแล้วถ้ามันจะต้องเน้นไปเรื่องของการขายเนี่ยมันจะต้องใช้สมองเนี่ยมานั่งคิดคำให้กระชับนะครับคมนะฮะแล้วก็ดึงดูดคนใช่ไหมฮะไม่ให้คนเนี่ยปัดทิ้งไปซะก่อน ทีนี้ถ้าเรามีภาพสินค้าหนึ่งอัน เราจะเขียนภาพประกอบยังไงนะภายใน สิบ วิเพื่อให้อธิบายนะครับนะสินค้าตัวนี้ออกมานะวันนี้นะครับผมจะมาโชว์สาธิตด้วยการใช้ตัว เอ ไอ นะครับเขียนคำประกอบภาพสินค้านะครับที่เน้นไปด้านการขายนะเรามาดูวิธีกันครับผมอ่ะเราเข้ามาตัวในของ เอ ไอ นะครับซึ่งวันนี้เราก็จะใช้ตัวของ Claude แทนนะครับผมนะนะครับเราก็จะบอกว่ารบกวนเขียนข้อความขายนะครับจากสินค้าในภาพนี้ ซึ่งผมจะใช้ตัวนี้ฮะนะครับจะใช้เป็นสินค้าตัวนี้เป็นโปรตีนนะครับจากพืชนะครับที่เป็นถั่วคือจริงผมก็กินอยู่นั่นแหละเป็นของลูกศิษย์นะครับแบรนด์ใหญ่ชื่อแบรนด์โบตพีผมจะให้นะครับเขาอ่านภาพนี้นะฮะซึ่งภาพที่ผมเลือกมาเนี่ยเป็นภาพที่มีการบอกจุดขายประมาณหนึ่งเพราะว่าตอนนี้มันเป็นแชทใหม่เลยที่เราคุยกับตัวของ เอ ไอ ใช่ไหมฮะเราไม่ได้บีบมาก่อนดังนั้นเนี่ยผมก็เลยเลือกภาพที่นะครับมีส่วนประกอบนะครับมีบอกจุดขายเรียบร้อยแต่สมมติเวลาคุณจะไปลงโพสต์คุณไปลงกับโพสต์อื่นได้ลงกับภาพที่มันเป็นภาพสินค้านะครับภาพพรีเซนเตอร์นะครับหรือว่าภาพที่เน้นเรื่องประโยชน์สินค้าโดยที่ไม่ต้องใช้ภาพนี้ได้แต่ว่าเราภาพนี้มาเพราะว่า information มันครบนะครับผมก็เขียนว่ารบกวนเขียนข้อความขายนะครับจากภาพสินค้านี้นะครับเน้นเรื่องจุดขายการผลิตจากโปรตีนพืชเทคโนโลยีการผลิตและการดูดซึมที่ไวนะครับซึ่งตอนที่เราบีฟเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่าสินค้าเราอะมันมีจุดขายด้านไหนใช่ไหมฮะที่เราอยากจะเน้นอ่าเสร็จแล้วนะครับเราอัพเสร็จแล้วเราก็กดส่งไปเลยนะครับเรามาดูกันนะครับว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่นะฮะอ่าเขาอ่านเรียบร้อยนะแบรนด์โบตพีนะครับขอสรุปจุดเด่นตามนี้นะฮะข้อหนึ่งผลิตจากโปรตีนพืช ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีสารประกอบหลักจากถั่วสี่ชนิดนะครับว่าไปนะครับสองใช้เทคโนโลยีไฮโดรลิซิสนะครับในการผลิตอ่าแล้วก็พูดไปข้อสามว่าไปนะฮะการดูดซึมข้อสี่นะครับโอเคนะฮะซึ่งทีนี้นะครับผมเราจะเห็นว่ามันจะเป็นลักษณะที่เป็นการบรรยายดึงตัวข้อความออกมาใช่ไหมฮะนะครับผมเราก็บอกว่าผมอยากให้ปรับนะครับข้อความทั้งหมดนะฮะเป็นนะครับบทความสำหรับขายนะฮะอ่าตัวอักษรไม่เกินสักห้าร้อยแล้วกันตัวอักษรนะครับเราก็สั่งมาใหม่เพราะอันนี้ผมถือว่ามันเป็นเหมือนเป็นการบรรยายเฉยนะครับอันนี้อาจจะไม่เหมาะนะครับในการลงแบบเป็นคำบรรยายให้ Marketplace อะไรประมาณนี้หรือว่าแบบส่งให้ลูกค้านะครับแต่ว่าถ้าเอาไปลงเป็นแบบตัวของคอนเทนต์เลยเนี่ยนะครับมันอาจจะแบบดูบรรยายบรรยายเกินไปใช่ไหมเสริมโปรตีนจากพืชตึ๊ดๆๆว่าไปนะครับอ่าแม้ว่าเขียนข้อความค่อนข้างเร็วอ่าทีนี้สมมติว่าคุณยังไม่พอใจอีกนะครับรู้สึกว่าข้อความมันยังแบบทื่อๆนิดนึงผมก็จะบอกว่าขอให้มีการจั่วหัวนะครับในย่อหน้าแรกให้คนหยุดดูอยากอ่านต่อนะครับและปรับให้เหมือนเป็นผู้ใช้จริงมากกว่าการบรรยายอันนี้เป็นการปรับโทนสไตล์การสื่อสารให้แบบพอใจซึ่งอันเนี้ยแล้วแต่เลยว่าแบรนด์เราเป็นสไตล์ไหนนะครับแล้วก็ละคนอย่างเราเนี่ยที่อ่านเนี่ยนะครับเราต้องการข้อความแบบไหนฮะอ่าอันนี้เราไม่ได้บอกเขาเป็นผู้ชายผู้หญิงนะครับมันก็เลยออกมาเป็นผมใช่ไหมฮะนะครับผมลองหมดแล้วไม่เคยเจอโปรตีนจากพืชที่ให้ผลลัพธ์นี้มาก่อนใช่ไหมฮะเดี๋ยวมาดูภาษาไหมครับภาษาค่อนข้างดีนะครับผมถ้าเลือกโมเดลถูกที่เขาเก่งภาษาไทยนะครับภาษาก็จะได้ประมาณนี้เลยก็อยู่ที่เราบีบแหละว่าเราบีบไปดีมากน้อยขนาดไหนนะครับผมเห็นไหมไหมนะครับผมลองหมดแล้วไม่เคยเจอโปรตีนจากพืชที่ให้ผลลัพธ์ได้เร็วขนาดนี้มาก่อนอ่านั่นคือสิ่งแรกที่ผมอยากให้คุณฟังหลังจากที่ลองโปรตีนตัวนี้ปั๊บปั๊บปั๊บไปนะครับคุณภาพจากถั่วสีชนิดผ่านกระบวนการไฮโดรลิซิสทานไม่ถึงห้านาทีรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลง เยอะไปอันนี้เร็วไปเปล่าอันนี้อาจจะโอเคไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวอาจจะปรับตรงนี้ออกนะครับก็คือเราจะปรับใน เอ ไอ เลยก็ได้หรือว่าตอนไปลงเนี่ยเราอาจจะตัดประโยคนี้ออกเพราะผมว่าถ้า ห้า นาทีรู้สึกความเปลี่ยนเนี่ยผมว่าอันนี้เวอร์ไปนิดนึงนะครับอ่างั้นเราใช้เนี่ยนะครับเราใช้เพื่อให้ได้ประโยคสมบูรณ์มา แต่ว่าเราอาจจะต้องมีการตัดนะครับเพื่อให้เป็น Final Version ก่อนลงโซเชียลมีเดียอ่าอย่างเงี้ยตรงนี้สั่งซื้อได้ที่นะครับผมอยากให้อ่ามี call to action มารู้จักนะครับ ซี ที เอ รู้จักนะครับให้ไปสั่งซื้อที่สมมุตินะเป็น Line Official เขาผมนะฮะนะครับ Drgim.Salesarm ตอนนี้เราเรายังไม่ได้สั่งเขาเห็นไหมว่าจริงๆ ถ้าเราสั่งได้ครบเนี่ยแป๊บเดียวเสร็จแล้วนะครับแต่อันนี้คือพยายามเราก็ปรับคอนเทนต์เรื่อยๆปรับคอนเทนต์เรื่อยๆนะครับจนจนเป็นอันที่เราชอบใจนะอ่ะอันนี้ลืมตัด ห้า นาที ลืมตัดออกว่า <laughs> ไม่ถึง ห้า นาทีก็รู้สึกว่าเปลี่ยนแปลงผมว่าเวอร์ไปหน่อยเดี๋ยวโดนนะฮะเดี๋ยวผมก็ตัดตรงนี้ออกเลยเอาออกไปเลยประโยคไม่เปลี่ยนนะฮะซึ่งจริงๆไม่ต้องสั่ง เอ ไอ ก็ได้นะไอ้ call to action เมื่อกี้นะครับอ่ะเห็นไหมอ่ะแต่นี้เขาก็เขาก็ปรับแล้วก็ม้วนตัวของ Line โอ เอ เข้าไปข้างในนะครับไม่ได้ไม่ได้แบบมาแปะด้านล่างเลยเห็นไหมฮะแค่นี้เองครับเห็นไหมว่านะครับนี่คือวิธีการนะครับผมสร้างนะฮะข้อความนะครับข้อความอธิบายเป็น description ก็ได้ไว้ลง marketplace นะครับลง Lazada Shopee Shopping อะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรือจะทำเป็นบทความขายก็ได้ หรือจะทำเป็นสรุปเป็นข้อๆก็ได้นะครับแล้วแต่เลยว่าเราจะใช้มันใน way ไหน และนี่ก็คือนะครับการใช้ เอ ไอ นะครับเพื่อทำคอนเทนต์โดยการที่บรรยายจากตัวของรูปภาพครับ